เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวม หรือฮานอยเม็ดเดียวใช้ได้ตั้งแต่ตอนเช้า จนถึงฮานอยเย็นนะคะ บางวันใจก็จับเข้าบางวันก็จับหลุดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อนะคะ พี่น้องคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะวันวันนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะทุกคนเนาะยี่สิบหกกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะลืมไปก่อนที่เราจะไปรับชม คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน คู่เป็นการหาความน่าจะเป็นคู่ไม่ได้เข้าทุกรอบนะคะ แนวทางตัวเด่นก็ไม่ได้เข้าทุกรอบนะคะ ล้วนๆล่ะพี่น้องดวงล้วนๆนะคะ มาดูกันค่ะทุกคนมาดูที่ยี่สิบห้ากันก่อนดีกว่าว่าเข้าหรือหลุดนะคะ นอยทาอ่าฮานอยเช้านะคะ จะให้เด่นสองและสามนะทุกคนมาศูนย์ สาม หก เก้า แปดนะคะ ทุกคนฮานอยเช้า มาคู่สามหกเด่นมาสามนอยเอสดี มาสี่ หนึ่ง สี่ สาม สอง เก้าตัวเด่นมาทั้งสามและสองจับคู่หลุดทุกคนสี่ สาม สาม สี่บริจับให้จับได้สอง สี่เนาะค่ะนอยอาเซียนมาสี่ หก สี่ แปด เจ็ดหลุด นอยทีวีมาเก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้าหลุดนอยสตาร์มาเจ็ด ห้า สาม เก้า ห้าเด่นมาสามวิ่งหลุด รอดนะคะนอยท้องถิ่นมาสาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าเด่นมาสามทุกคนคะยังตามไปนอย เอ่อพิเศษอีกนะคะทุกคนสาม เจ็ด เจ็ด สามแล้วก็ ไปนอยปกติอีกสาม หก หก สามพี่น้องเมื่อวานนี่เลขสามไหลกับเลขสองไหลทั้งวันนะคะทุกคนสองกับสามไหลทั้งวันทุกคนเมื่อวาน เอา รุ่นต่อพี่น้องยี่สิบหกขอให้เฮงๆปังๆและโชคดีค่ะยี่สิบหกวัน ศุกร์นะคะ ตัวเด่นที่ให้ก็สี่และสองเนาะคำนวณมาได้นะคะทุกคนคู่วันนี้อาจจะเพิ่มมานิดหน่อยนะคะทุกคนคะจับคู่ไม่ลงตัวทุกคนถ้าใครมักก็ค่อยตามเดี๋ยวพี่น้องบ่มักตัดออกได้เลยนะคะสี่ค่ะทุกคนค่ะ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม สี่นะคะสองค่ะทุกคน สอง สี่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง เก้า เก้า สอง สองสามสามสองทุกคนมือนี้ก็มัก เอ้ยมักคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งคู่คนคู่ตัวเด่นสองสี่สี่สองนะคะสี่ขา คู่ที่เจชอบเนาะพี่น้องสิมาให้เจบอกพี่น้องมือนี้เจมักสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะมักค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบผ่านประมาณนี้แหล้วพี่น้องฮานอยมัดรวมฮานอยเม็ดเดียวสามารถใช้ได้ทั้งวันถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่ยี่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ